ครับเที่ยงนี้มาให้อาหารปลานะครับมาแอบให้อาหารปลาตอนเที่ยง มาดูด้วยว่าเราให้นอกเวลาเขาจะกินไหมนะครับ ดูครับได้ยินเสียงผมแล้วมารอเลยครับดูเป็นฝูงเลย ทั้งปลาตะเพียนปลานิล นะครับอาหารเราก็เหมือนเดิมนะครับเป็นอาหารปลากินพืชนะครับ ที่เราซื้อมาไว้ในราคาไม่แพงครับสามร้อยกว่าบาท นะครับแต่ทางภาคกลางก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับอันนี้มันขนส่งเนาะ ก็จะถึงภาคอีสานนะครับผม อ่า หมูกินน้ำแล้วทางนู้นมาให้อาหารปลากันเลย นี่ครับนี่อาหารเม็ดขนาดใหญ่ โอ้ยืมไม่ถึงเลย นี่ครับ สูตรนี้ครับปลากินดีครับเจริญเติบโตไว นะครับ แผ่ลูกแผ่หลานเยอะเลยปลาผม นี่กลัวมันล้นก็เอางี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ อ๋อดูมาแล้วครับเพื่อนๆดูครับ ดูครับ ดูมาแล้วครับ ไม่ได้ให้อาหารมาหลายวัน ปักไฟเลยปักไฟเลย ดูครับดูเสาคลาสสิกมากเลยเสาไม้น้ำท่วมขึ้นมา เสาที่เราอันนั้นฟางไว้ วันนี้ดูมาถึงน้ำขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับ ดูกลุ่มไกลๆนู่นก็เยอะ โอ้โหดูครับ ชนกันละนาวเลยครับ <laughs> อย่างกับคนดับเครื่องชนเลยนะอเมริกันฟุตบอล เดี๋ยว น้ำมันขึ้นเยอะมากเลย จะมิดข้อไก่แล้วครับดูครับเมื่อก่อนนี้ตู้ลึก ข้อไก่ ช่วงนี้หน้าฝน ให้ทางนี้มั่ง อันนี้มองไปนี่ครับต้นไทร จะช่วยให้ร่มเงาตรงนี้ได้นะครับน้ำก็จะเย็นปลาก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ หมูก็จะอยู่อย่างสบายเลยหมูป่า บรรยากาศคลาสสิกมากเลยครับ นี่ครับถ้าหมูเรามีลูกมีอะไรก็จะขยายไปตรงนู้น นี่ครับคอกไก่เรา น้ำท่วมสูงเลย ถ้าเอาไก่มาเลี้ยงก็คงจะดีขี้ไก่ให้ปลากิน ประหยัดอาหารได้อีก แต่คงจะเลี้ยงก็คงเป็นเลี้ยงไก่บ้าน มันทนหน่อย ถ้าไก่พันเนื้อพันอะไรมันก็ไม่ค่อยทน ตกใจง่าย ฟังเสียงปลา เยอะขนาดไหนครับ ขันที่หนึ่งหมดไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาอาหารอีกครับผม เดี๋ยวไปเอาอาหารอีกเนาะ เดี๋ยวจะให้สักสองขันตอนเที่ยงเดี๋ยวมื้อเย็นให้อีก นะครับ ซื้อมานะครับ หมุนเวียนไป กลุ่มไกลๆก็โยนไปไกลๆให้เขากินบ้าง นี่ เดี๋ยวคงต้องซื้อลำมาช่วย เพราะอาหารมันแพงนะเอาลำมาช่วย เขาก็กินเหมือนกันนะพวกลำพวก หวานไปตรงไหนก็เจอ จะเป็นตัวเก่ามั่งตัวใหม่ อ่ะกับปลานิลใหญ่ กลุ่มปลาใหญ่ๆจริงๆก็ไม่ค่อยเข้ามาเลยครับ หากินเองได้หน้าฝนอาหารเยอะ ดุกดุยมาแล้ว เด็กพิเศษนี่เรา พามาให้อาหารปลาได้นะครับ ให้เขาดูให้เขาชมให้เขาจินตนาการไป เป็นธรรมชาติบำบัดได้นะครับ เด็กนักเรียนที่พิเศษหน่อยสมาธิสั้นอะไรเนี่ย แต่ต้องให้ผู้ใหญ่นะครับดูแลนะครับคุณครูต้องดูแลอย่างใกล้ชิด แต่มันก็ไม่ลึกนะครับตรงนี้มันเป็นแค่ ตลิ่งเนินๆลงไป ใกล้ๆบ้าง ให้เขาบ่อยก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ไปหาอาหารเอง เราต้องเลี้ยงแบบปล่อยด้วย อุ้ยมาแล้ว นวลจันทร์ใหญ่เนี่ยหัวแดงเลย อู้นั่นแหละ การนวลจันทร์ตัวนู้นนะครับ โอ้เดี๋ยวไกลๆนะ ปลาบางชิ้นก็กินใต้น้ำนะพวกปลาจีนปลาอะไร อ่านวลจันทร์มาแล้ว นี่ครับ ไปไหนแล้วนี่ นั่นนะครับนั่นนะฮะ นั่นนะลอยอยู่ตรงนั้น น่าขึ้นกินเหมือนกันนะ สีทองเลยครับ สวยทีเดียว ต่อไม้คลาสสิกนี่ก่อน บรรยากาศเหมือนอยู่ในทะเลนะ ชายอ่าพวก ป่าชายเลนเนี่ยที่เขาปักหลัก ดักปูดักอะไร อ่ะหมดแล้วนะครับคำที่สอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับเจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ